ครับสวัสดีทุกคนนะครับก็คลิปนี้มาถึงคิวของฮานอยนะครับเป็นฮานอย รวมนะครับเฉพาะกิจ กาชาดพิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับผมเนาะก็สามารถนี่ได้ เออเดี๋ยวผมจะลองทำฮานอยพัฒนากับฮานอยอะไรนะ สามัคคีไว้ตัวสุดท้ายเนี่ย <laughs> เออลองดูทีหนึ่งนะว่าจะ เพิ่มขึ้นมาหรือเปล่าตอนนี้ก็ดูไอ้ห้าห้ารอบนี้ไปก่อนนะครับเฉพาะกิจ กาชาดพิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับ อ่ะสำหรับ เด่นวันนี้นะครับผมวางไปที่เด่น เจ็ด แปดนะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดกับแปดนะครับวันนี้ เฉพาะกิจตัวเด่นเขาก็คือ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับเจ็ดกับแปดแล้วก็เก้าศูนย์ ตัวเน้นนะครับ เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า แปด ศูนย์นะครับขอให้มาแบบนี้เลย นะ ทีนี้ก็มาดูชุด ตัวอื่นตัวรองเป็นนิดหนึ่งเนาะก็จะมีอ่า เจ็ดสองแปดสองนะครับ ส่วนตัวรองนะครับส่วนตัวรอง ผมเจาะรองไปที่อ่า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม แปดหนึ่ง แปดสามนะครับตัวเด่นตัวเน้น เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ แปดเก้า แปดศูนย์นะครับเน้นสี่ชุดนี้ ทีนี้ก็มาถึงน้อยรวมน้อยรวมก็จะเด่นที่เจ็ดกับแปดมาดูเจ็ดก่อนนะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม เจ็ดเก้า แปดเก้านะครับชุดสามตัวแตก ศูนย์เจ็ดเก้า ศูนย์แปดเก้า นะครับสองชุดพอนะครับสำหรับ ฮานอยของวันนี้ขอให้ปังขอให้โดน กันทุกคนนะครับสำหรับ ฮานอยนะตัวเน้นฮานอยหน่อยฮานอยมีอะไรบ้างที่เน้นที่ชอบที่ใช่นะครับก็จะมี แปดเก้า เจ็ดเก้า แปดหนึ่ง แปดสามนะครับมาบ่อย แล้วก็ เจ็ดศูนย์นะครับ อย่าลืมตัวของมันเองด้วยนะครับฝากอีกชุดหนึ่งก็คือ เจ็ดแปดนะครับ เจ็ดแปด ชอบมานะครับ ลืมเจ็ดแปดนะครับ ตัวเน้นก็อยู่ที่เจ็ดเก้า แปดสาม แปดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ แปดเก้านะครับฝากเจ็ดแปดไว้ให้ พิจารณาอีกชุดหนึ่งเพราะว่าบางคนถ้าผมเขียนลงไปบางคนไม่จับตัวเด่นมานะครับก็คือเด่นเจ็ดกับแปด ก็จับเจ็ดแปดให้ด้วยนะครับเผื่อเขาออกเจ็ดแปดแล้วไม่พากันได้นะครับ <laughs> โอเคโชคดีทุกคนนะครับสำหรับ ฮานอยวันนี้สวัสดีครับ